เพื่อนๆที่ดูคลิปหมุนแอมดาเลียสมานะครับ แล้วสงสัยว่าปืนเป็นบิวแบบไหนแล้วมี แนวความคิดเล่นยังไงนะครับ ก็ ของก็จะ ประมาณนี้ครับ บิวมันแต่เดิมมันมาจากสายวิทย์ เพื่อที่จะให้เลือดเยอะที่สุด แล้วก็ ชนบอสได้หลายๆตัว โดยที่เรา เอ่อไม่ต้องวิ่งหนีครับ ก็พยายามจะแทงบอสให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่ต้องยิงสุดจอมันจะได้ง่ายต่อสาย Desparado เนาะ ของที่มีก็จะเป็นหมวกแชมพูครับ บวกลด delay สามสิบ หน้ากาก Karasu ลด delay สิบห้า ไปลด delay สี่ครับ เราต้องเร่ง delay ให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะให้มันหมุนได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ มัฟ delay สิบห้า การ์ดเมมเบด ปืนเป็นสองไวท์ไนท์ครับ จมอันเดสแล้วก็จมดิน รองเท้าเป็น อี เอ Hawkeye ตัวนี้ได้ลด delay อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆลด delay ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ มีพวกคอร์สดู เอส พี คอร์สเจาะเกาะ แล้วก็ได้เอา เอส พี ดี ด้วยอะไรเงี้ยครับ ดูด เอส พี ดูดเลือด ได้อันนี้ได้ เอ ที เค ก็ของพวกนี้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยครับ มีขายอยู่ ไม่กี่เจ้า ส่วน Build Skill ก็จะใช้ Desparado เป็นหลัก ตามช่องด้านบน อของที่ต้องใช้ลงนะครับ ก็จะมีเสื้อแม่มด กับเสื้อ อีวิดุต ก็คืออีวิดุตนี่เราจะใส่ตอน ตอนเจอไอตัวบอสลูกชิ้นนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้แม่มดยันจบดันเลย ก็เทคนิคของแอมดาเลียสมีอยู่สองแนวก็คือ ทำ damage ให้มันแรงมากๆ จนมันไม่ยิง skill ไอ้แจ็คฟอร์ส กับอีกหนึ่งแนวก็คือทำเลือดให้เกิน สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไป แล้วกดแอสซัมนะครับ นี่ครับแอสซัมเจ็ดวันอ่ะมันช่วยเราได้ทำให้เราโดนแจ็คฟอร์สไม่ตาย ต้องกดยากันธาตุทุกธาตุ กันไฟกันดินกันลมกันน้ำ ก็เพื่อที่จะมากันแจ็คฟอร์สนั่นเอง แล้วก็ meteor อะไรเงี้ยครับ ดินก็ไว้กันพวกไอตัวหนอนที่เข้ามากระแทกเรา หลักๆก็ มีประมาณนี้